เมื่อมีการเข้าร่วม ก็ต้องมีการจากลา <laughs> มีเซิร์ฟออกจากหมู่บ้านเราหนึ่งคนครับทุกคนนะฮะเนื่องจากคนน้อยใจว่า ทำไมกันนะฉันรู้สึกมันเป็นส่วนเกินในหมู่บ้านนี้ คนมันเยอะเกินไปแล้วฉันก็หาบ้านไม่ได้เออคือคนนี้เขาน่าจะบั๊กนะครับคนที่ผมบอกไปครั้งที่แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่คนเดียวกันนะเป็นเซิร์ฟด้วยนะครับคือระดับเดียวกันเลย ที่เขาไม่ยอม อัพบ้านนะครับเขาไม่ยอมอัพบ้านอยู่เขาบอกว่าฉันจะไปอยู่เมืองอื่นแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรครับก็ปล่อยเขาไปนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เออมีผู้เข้าร่วมเห็นไหม มีผู้จากลาก็ต้องมีผู้เข้าร่วมว่ะทุกคนนะเราอย่าไป ยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆนะครับคนจะจากไปคนไม่มีใจทำยังไงเขาก็ไม่อยู่นะครับเรามาดูแลคนใหม่ดีกว่านะฮะน้องอะไรเนี่ยฟรู โอ้ย ไม่อ่านละ <laughs> อ่านยากเกินอะไรเนี่ย Extreme อ๋อส่งไปเลยนี่อันนี้เป็น quest knight นะครับเนี่ยอัศวิน นำหน้าอยู่โอ้โหแล้วในรูปมีม้าแต่ความเป็นจริงคือเดินขาลากอะไรครับเนี่ย คนว่าง <laughs> คนว่างงานสี่คนตอนนี้ แล้วจะมีคนมีปัญหาเรื่องบ้านพอสมควรนะครับเนี่ย เพราะว่าเนี่ยดูดิ ดู ดู transporter คนนี้ก็คือใครครับก็ถ้าหากว่ามันเริ่ม มันเริ่มแบบเนี่ยความสุขมันเริ่มลดลงเยอะๆนะครับให้มาเช็คแบบนี้นะครับเนี่ย แล้วก็เช็คเลยว่าใครแบบหน้าบูดหน้าเบี้ยวหรือไม่ก็เช็คตรงนี้ด้วยนะครับกดนี้ด้วย ว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีแค่ว่ามีแค่ปัญหาเรื่องความสุขของคน นะครับเราก็มาดูว่าเขาเป็นอะไร คนนี้เขาชื่ออะไรเนี่ยเครสเดีย ทำงานเป็น transporter นะครับอยู่แถวนี้กันเหรอ ตรงนี้ใช่หรือไม่อ่าคนนี้เขามีปัญหาเรื่อง service ครับเขาไม่ได้เข้าโบสถ์มานาน เป็นไปได้ว่า ทุกคนเนี่ยอาจจะมารุมมาตุ้มกันมาเข้าโบสถ์อันนี้นะครับ ความจริงตรงนี้มันมีโบสถ์สองที่สามที่เลยนะทำไม มันมันไม่พออ่ะถามจริง เฮ้ยไม่พอจริงว่ะทุกคนเต็มสองที่เลยครับโอ้โห โอเคเดี๋ยวพี่ขยายให้คือคนมันเข้ามาเยอะนะครับมันบางทีมันก็เพลินนะ ดังนั้นเราก็ต้อง รีบขยายครับต่อเติมเดี๋ยวพี่ต่อเติมให้น้องแป๊บหนึ่งเอาห้องแห่งความลับไป นี่ <laughs> คือถ้าเกิดว่ามันไม่มี ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต่อแบบห้องแห่งความลับแบบเนี้ย ผมคิดเลยนะว่าแบบ มันจะต้องมีโบสถ์แบบใหญ่มากๆแล้วก็แบบโหเต็ม จริงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอา ห้องมาต่อข้างนอกอย่างนี้นะ <laughs> รับรองว่าแบบโคตรเยอะ เพราะมันเยอะจริงๆ ตรงนี้สองห้อง แล้วก็โบสถ์ด้านบนอีกสักสอง อันนี้คือแบบจริงๆอ่ะผมไม่ได้ทำกว้างเพราะว่าพื้นที่มันมีน้อยแล้วไง เออทำมาแบบเป็นโบสถ์เฉพาะกิจนะครับ เรียกว่า โบสถ์ตามชนบทนะ มันก็ต้องมีโบสถ์เล็กโบสถ์ใหญ่ เป็นเรื่องปกติ แต่ใช่ไม่ใหญ่ทุกโบสถ์ก็ใช่เรื่อง เออ ขนาดวัดแถวบ้านจะมีวัดเล็กวัดใหญ่เลยครับ วัดที่แบบสำหรับที่ท่องเที่ยว แล้วก็วัดที่แบบชาวบ้านเข้าไปทำบุญ มีวัดทำบุญแล้วก็วัดขอหวยนะ <laughs> สองที่ที่แตกต่างกัน เอาละคนแรกเขา ขาด service นะครับ เนี่ยดูแค่นี้ก็พอแล้วครับ service shortage ลบร้อยหกสิบนะ เดี๋ยวต้องรีบทำ service ให้เขานะครับ อืม แสดงว่าขาด service หมดเลยนะครับ น่าจะเป็นคนแถวนี้หมดเลย เนี่ย เพราะว่าโบสถ์มันเต็มไปผมไม่ได้ดูนะ ปัญหาก็คือว่าคนที่แล้วเนี่ย เขาทำงานตรงไหนนะครับ <laughs> ที่เขาออกจากเมืองเราไปเนี่ย เราไม่รู้เลยนะครับ อ่ะให้มาดูตรงนี้แล้วกันนะว่ามีที่ไหนที่ไม่มีที่ทำงาน Lumber Camp อันนี้ผมไม่ได้ใส่เองนะ Granary อันนี้เหรอ Granary ตรงนี้ ไม่มีคนครับ อ๋อ อันนี้มันเพิ่งสร้างครับ สร้างเสร็จแล้ว ยังไม่ได้ใส่คน โอเค ผมลืม อ่ะ เราดูก่อน มีอะไรอีกบ้าง Warehouse Warehouse ตรงนี้นะครับ ไม่มีคนทำงานเหมือนกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอคนก่อนนะครับ Marble อันนี้ไม่ได้ตั้งเอง Fisher Hut ที่ใหม่นะครับ คนยังไม่มารอก่อน ก็ Hunter Hut ตรงนี้ ไม่มีคน อ่ะ ใส่คนใหม่เข้ามาก่อนแล้วกันนะครับ อ่า โปรโมทได้พอดีเลย แล้วโปรโมทคนเป็น serf ให้หมดนะครับ ตอนนี้ผมมี คนจะสี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วทุกคน Citizen ร้อยสิบหกครับ Commoner ร้อยห้าสิบเก้า เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า เอ๊ะ Citizen สัก ร้อยยี่สิบดีไหม สักสี่คน โอเค ตรงนี้อัปเกรดแล้วหลังนึง สองหลังด้วยนะครับ อันนี้ก็อัปเกรด เอา Citizen แถว อ่ะ เอาแถบนี้ก่อนแล้วกันนะ ใกล้ๆ ดูก่อน แถวนี้มี Citizen หมดหรือยัง Commoner อ่ะ เหลือ Commoner สองคนนะครับ ตรงนี้ ก็จัดไปเลยแล้วกัน โปรโมทตามชื่อแล้วกันนะ จะได้หาง่ายหน่อย อุ้ย นี่ไง มีโปรโมทอันนี้นะครับทุกคน เจ้ารองเจ้าอาวาสเรา โอ้โห ไอตอนแรกมันไม่มีให้โปรโมทนะครับ มันขึ้นมาเองนะ หรือว่าผมอาจจะโปรโมทไปแล้วผม อาจจะแบบไม่ได้สังเกต อาจจะนึกว่าเป็นทหาร เออ เป็นไปได้นะ เออ ผมโปรโมทไปสองคนน่ะ จำได้อยู่ แต่ผมน่าจะนึกว่าโปรโมทไปเป็น soldier นะครับ อืม เห็นฟรีๆก็โปรโมท อ่างั้นผมโปรโมทเป็น เป็นเจ้าอาวาสได้หมดเลย เป็นรองเจ้าอาวาส เป็นพระผู้ชำนาญการ จัดไปครับ โอ้ยโปรโมทได้คนเดียวเองอะ <laughs> แล้วก็โปรโมทไม่ได้แล้วโธ่ แล้วตะกี้โปรโมทคนเลี้ยงผึ้งไป ไม่เป็นไรครับ น่าจะได้ทีละคนเปล่าวะ นี่ นี่ไงทหารอยู่ข้างบนครับ อันนี้โปรโมทมาเป็น knight เรามีอัศวินเยอะมากนะครับ อ่ะงั้นเราเลื่อนเบอร์สองมาเป็น knight นะครับนะได้หนึ่งคน โอเค โปรโมทรอบละคน อ่า แล้วก็โปรโมท novice ไปเป็น soldier แล้วก็คนนี้นะครับ เบอร์ทานของเรา อ่า เบอร์ทานจัดไป เป็น citizen เป็น charcoal burner เหรอ ทำไมทำงานไกลจังเลย ออกจากบ้านเลยครับนี้ ข้างบนก็น่าจะมีบ้านว่างอยู่นะ สลับกันไหมตัวเธอ นี่ไง บ้านนี้ก็ว่างอยู่ โธ่ กี่ที่แล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วดู <laughs> เป็นพระสิบสี่คนนะครับ ในการเลี้ยงผึ้ง ก็ยังไม่พออย่างนั้นหรือ เพิ่มได้อีกที่หนึ่งอ่ะ เนี่ย เหลือพระว่างอีกสองคน เหลือที่ว่างสำหรับพระอีกสองคน รอก่อนแล้วกันนะ โอ้น้ำผึ้งคือแบบว่า ผลิตไม่ทันเลยครับ คนกินน้ำผึ้งกันเยอะมาก อ่า lumber camp ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ได้เวลาย้ายคนตรงนี้ครับเดี๋ยวนี้ก็ทุบทิ้งไปเลย เย้ ตอนแรกมันบั๊กจริงๆด้วยนะ ไม่ยอมมาสร้าง แล้วก็ในที่สุดครับทุกคนนะฮะ เราก็ได้เรียกว่าสร้างสะพานเสร็จสมบูรณ์แล้วก็เดินทางมาถึงตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มันมี quest ขึ้นมาให้ผมหนึ่งที่นะครับ สำหรับความสงสัยที่เราเคยสงสัยว่าเขาจะมาขุดตรงนี้ยังไงนะตอนนี้ quest ขึ้นมาแล้ว นี่ที่ใหม่นะครับ พอกดไปปุ๊บนี่ครับมันคือตรงนี้ครับ แสดงว่าหน้าผานี้เนี่ยอาจจะสำรวจได้แค่ที่เดียวนะ เออ เพราะว่าไม่มี location ข้างล่างครับ ข้างล่างอาจจะเป็นแค่แบบว่าสับขาหลอก <laughs> หรืออาจจะรออัปเดตในอนาคตนะครับ เออ อนาคตอาจจะมีการแบบอัปเดตลงเรือขึ้นมาอะไรเงี้ย เรือหาแร่ โคตรเท่ อาจจะตั้งสิ่งก่อสร้างกลางน้ำได้ก็ได้ ใครจะไปรู้ ขุดน้ำมงน้ำมันอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่น่าใช่ นะ เพราะว่ามันมันเป็นธีมยุคกลางนะครับ มันไม่ค่อยเน้นเทคโนโลยีนะมันมาขุดน้ำมงน้ำมันคงไม่มีนะ อ่ะส่งลัมโบ้มาสำรวจเลยนะครับ ตรงนี้ว่าจะได้อะไร ที่อยู่โลอีกแล้วที่อยู่ ช่วงโปรโมทมันจะโลเยอะนะ เพราะว่าคนกำลังอัปเกรดบ้านนะ มันจะไม่มีบ้านอยู่กันหลายคนนะครับ ในที่สุดนะฮะลัมโบ้เฮ้ย เดี๋ยวก็ตกหน้าผาแล้วเพื่อน โอ้โห เดินแบบนี้ ทุกคนนะครับ อาจจะเห็นว่าตอนนี้ลัมโบ้เนี่ยความสุขติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคนก็อาจจะคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะเอ้ยเขาขาดน้ำขาดอาหารขาด ความหรูหราอะไรทั้งสิ้นนะฮะเขาก็เลยความสุขติดลบ แต่ว่าความจริงที่ซ่อนอยู่เนี่ย ความจริงแล้วเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากสิ่งพวกนี้นะครับ มันเกิดจากอันนี้ครับ <laughs> ทนลำบากฝ่าฟันมาตั้งไกลทุกคน โอ้โห ในหินเฉยอะไรกันเนี่ย หินจุดที่ร้อยแปดนะครับ <laughs> โอ้โห Your belief only found in the nearby deposit นั่นก็คือ stone อย่างเซ็ง ไปดีกว่า เหนื่อยใจจริง ครับอย่าไปยุ่งกับมันเลยครับผมมาขยาย ฟาร์มหมู่บ้านประมงเราต่อดีกว่า <laughs> ดูมีความหวังให้กับอาณาจักรมากกว่าเยอะเลยครับเออตอนนี้ก็เรียกได้ว่าขยายมา กำลังสร้างเพิ่มนะครับเป็นเก้าจุดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเก้า เก้าชาวประมงของเรานะครับ ผมจะทำแค่เก้าที่นะครับเดี๋ยวตรงนี้เหลือไว้ ถามว่าเหลือไว้ทำไมไม่รู้เหมือนกันครับเหลือไว้เท่ๆนะ ถ้ามันไม่พอค่อยเพิ่มตรงนี้ก็ยังมาได้เนี่ยไม่รู้เขาเดินมาได้หรือเปล่านะครับ อาจจะแบบเดินเลาะมาอย่างนี้ น่าจะได้แหละนะผมว่า อืม ถ้าได้ก็แบบว่าจะได้ เพิ่มตรงนี้ได้อีกนะครับหมู่บ้านประมง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่รู้จริงๆแล้วก็ผมกำลังวางแผนที่จะทำ ฟาร์มแกะเพิ่มนะครับเพราะว่าเสื้อผ้า นะครับมัน มันเริ่มลดลงนะมันมีช่วงที่มันลดลงนะครับแล้วก็ตอนนี้ขึ้นมามันขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ อืมอาจจะต้องทำเพิ่มนะเพราะว่า ไม่งั้นอาจจะโปรโมทไปต่อไม่ได้นะครับเนี่ย citizen ร้อยยี่สิบแล้วทุกคนแล้วก็ commoner ร้อยห้าสิบห้าคนนะครับ ก็อันนี้ผมออกแบบไว้นะครับ เนี่ยผมวาง shipyard ดูก่อนนะครับแล้วก็ดูวงนะครับว่ามันไปถึงไหนนะแล้วก็ผมลองกั้นรั้วนะครับประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวตอนสร้างเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูว่ามันแกะมันจะเดินออกหรือเปล่านะครับถ้าเดินออกก็เดี๋ยวค่อยขยายออกนะครับกำแพงอันนี้มันขยายขยายง่ายนะครับ กำแพงพวกนี้ ฟรีด้วยแล้วก็ขยายง่ายด้วยนะครับโคตรดี นะ ผมก็จะเอาพวก โรงเย็บผ้าอะไรพวกนี้ไว้ข้างในเหมือนเดิมแล้วก็มีแผนว่าเดี๋ยวจะทำบ้านไว้ข้างหลังนะครับอ่ะไปแบบนี้ก่อนละกันวางไว้คร่าวๆก่อนเดี๋ยวนี้มาก่อนครับ จัดมา ผมได้ทำการตุนคนไว้เรียบร้อยนะ ทำอยู่ในแกลเลอรี่ตรงนี้เขาจะได้มาหาบ้านอยู่ โปรโมทเอ้ยใส่คนจะลืมโปรโมทโอ้โห เกือบไปแล้วโปรโมทเป็น serv ไปก่อนครับ อ่าฮะเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก service โอเคอยู่ครับอืมสามหลังนี้น่าจะไม่พอนะเต็มหมดแล้ว เขาอัปเกรดบ้านหลังนี้มาหลังหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ ดูสิ ขยายเพิ่มเหรอ ขยายมาทางไหนดีอะมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ อืมถ้าไปฝั่งนี้มันจะไกลไงอ่ะมานี้แล้วกันนะครับ ก็ อ่ะมาตรงนี้สักหน่อยเผื่อ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้แบบอย่างเขียวเลยทุกคน โคตรน่าอยู่นะเนี่ย ใกล้ตลาดชุมชนของเราน่าอยู่ เนี่ยผมว่าเขาน่าจะสร้างตรงนี้แหละหลังหนึ่ง ตอกมาเร็วปักเอา <laughs> ตรงนี้ไปแล้วหลังหนึ่งไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไว้ก่อนอ่าถ้าเขาสร้างตรงนั้นแล้วงั้นเดี๋ยวผมหุบตรงนี้ไว้ก่อนครับ กักไว้ก่อนกักไว้ก่อน ไหนๆเขาก็สร้างตรงนั้นแล้วเผื่อไว้นะครับ อย่าเพิ่งมา ตรงนั้นน่าจะพอ หนึ่ง สอง สาม สี่หลังนะ หก สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คนก็ เดี๋ยว lumber camp ตรงนี้ก็รื้อออกนะครับ ตัดไม้เคลียร์พวกนี้หมดก็เดี๋ยวรื้อออกให้เขาไปทำอย่างอื่น แล้วโซนที่ตั้งตัดไม้จริงๆเนี่ยน่าจะอาจจะแถวๆนี้เลยนะครับ ริมหน้าผานี่เลย โซนนี้เลย แล้วมาขุดแร่ควอตซ์เพิ่ม ขุดมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ขุดมาทำกระจกนะ ให้มันมีครบทุกสิ่งอย่าง บิ้วไปเลยแล้วกัน นะ นี่แหละ เท่ละ ไม่รู้อะใครไม่เท่ไม่รู้ผมเท่ <laughs> ตามใจคนสร้าง ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงกับน้ำผึ้งผมแล้วว่าทุกคน มันไม่พอ <laughs> มันไม่พอ มันได้แค่ทรงตัวอยู่นะครับตอนเนี้ย แต่ว่ามัน เออ อนาคตอะ อนาคตมันไม่แน่นอน ทำไมเสียงกระดิ่ง ทำไมเสียงโบสถ์ผมเบาจังเลยอะ ตั้งเสียงโบสถ์ใหม่ก่อนครับ เออ แล้วก็หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย มันมีเสียงโบสถ์ไว้ทำไมอะไรเงี้ยนะฮะ จริงๆแล้วอะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเล่นแบบเปิดเสียงอะ มันก็จะมีเสียง โบสถ์ดังตลอดนะครับ โดยที่เราตั้งได้นะ จะตั้งเป็นยังไงก็ได้ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นประจำเดือนแล้วกันนะ ถามว่าตั้งไว้ทำไม ก็เอาไว้เตือนความจำเราครับ อย่างเช่นว่าโปรโมทมันมาทุกเดือนใช่ไหมทุกคน การโปรโมทอ่ะ มันก็จะ ถ้าเราตั้งไว้ทุกเดือนเงี้ย อ่ะ เราก็เล่นๆไปนะ พอได้ยินเสียงละครั้งก็ เฮ้ย เดือนใหม่แล้ว โปรโมทได้อะไรอย่างนี้ จะได้ไม่ลืมนะครับ เออ หรือว่า quest บาง quest มันมาทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย เราก็อาจจะตั้งเป็นอาทิตย์ก็ได้ เป็นสัปดาห์ ทุกวันนี้ก็ไม่ไหวนะ <laughs> ทุกวันน่าจะดังรัวๆนะ ก็มีทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือน แล้วก็ไม่ต้องตีเลย รำคาญอะไรเงี้ยนะครับ มีเสียงให้เลือกด้วย ไม่รู้ว่า อันนี้น่าจะระดับความดังวะ เออ ดังสักนิดนึง ผมยังไม่ได้ยินเสียงเลย คือผมไม่ได้เปิด ไม่ได้สนใจ เพราะว่าผมเล่นแล้วผมอ่ะ เออผมปิดเสียง ผมปิดเสียงทุกอย่างไงตอนแรกนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรที่เป็นลิขสิทธิ์บ้างนะ ผมก็เลยปิดเสียงไปนะครับ อืม ทีนี้ก็ลองเปิดดูน่าจะได้แหละ นะ คลิปหลังๆเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงแบบเสียงหมูสับ <laughs> เสียงหมูสับแล้วก็เสียงแบบพวกเสียงนกร้องเสียงฝนตกอะไรเงี้ยนะครับ เออ คลิปแรกๆไม่มีนะ ผมไม่ได้เปิด ก็เพิ่งมาเปิดคลิปหลังๆนะ เดี๋ยวทุกคนจะงง เอ้ย เออ KhunRambo cast เกมตอน ใครทำกับข้าวอยู่หรือเปล่า <laughs> หมูสับ เสียงหมูสับจากไหนเนี่ย เออ สับกันปัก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 เลยครับ ผมนี่อย่างงง อันนี้ขออะไรอีกอะ ขอขนมปัง โอเค ขอขนมปังเอาไป ถ้าขอเครื่องมือนี่ไม่ให้นะครับ บอกเลย <laughs> ทุกอย่างคือแบบมียกเว้นเครื่องมือ ขนาดผมมีโรงงานทำของตัวเองนะ ยังไม่พอเลยทุกคน อ่า ทหาร easy ไม่เอาครับ ผมไม่ส่งนะนะ quest easy แล้วก็ quest เนี่ย มันจะมาแค่สาม quest นะครับ อืม มันจะมาระดับละ quest นะครับ วนๆกันไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทหารมีสองกองพันผมว่าโอเคนะ เพียงพอแล้วครับ ไม่งั้น ถ้ามีเยอะกว่านี้เนี่ย ก็อาจจะแบบ เปลืองภาษีนะครับ <laughs> ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้ประเทศชาตินะครับ มีเยอะเกินไป เราไม่จำเป็นต้องมีนายพลเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ มีแค่เท่าที่จำเป็นก็พอนะครับ อืม มีมาเนี้ยกำลังดีเลยนะผมว่า เดี๋ยวถ้าเกิดเขาเป็นแบบ soldier ระดับสูงแล้วเป็น knight อะไรเงี้ย มันก็จะโอเคนะครับ กับจำนวนคนนะ ตอนนี้อาจจะมีขาดเหลือบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ รอจำนวนวันเอา เพราะมันมีเวลาให้เราส่งอีกตั้ง ยี่สิบ วันอะตอนรับ quest มา เนี่ยระดับยากสุด ผมรออีกชุดหนึ่งกลับมาก็ได้นะครับ แล้วก็ รอคนที่เจ็บๆหายนะ ก็ส่งได้อีกรอบเนี่ย ก็ทันอยู่ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าทหารเนี่ยเราส่งไปทำ quest ได้ก็จริงแต่ว่า เขาทำผลผลิตอะไรเพิ่มให้เราไม่ได้นะครับ ขนมปงขนมปังอะไรทำไม่ได้นะครับ อ่ะ ได้เวลาเอาคนออก ออกมาครับ เราเป็น Fisher Hut มีคนใหม่มา ไม่เอาครับ เราไม่เอา ให้ยืน ยืนงงหน้าบ่อน้ำไปก่อน <laughs> อืม ผมก็ยังรู้สึกว่ามันไกลไปนะ คือบ้านตรงนี้สำหรับนักชาวประมงอ่ะ เดี๋ยวอาจจะขยายมาตรงนี้สัก สองหลัง ให้อยู่ใกล้ๆนะครับ อืม ริมน้ำนี่อาจจะตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงที่ Lumber Camp เนี่ย เดี๋ยวรอ Lumber Camp ตัดไม้เสร็จก่อนครับ มีบ้านตรงนี้สองหลังก็เก้าคน รวม granary อีกนิดหน่อยก็พอแล้วครับ สำหรับหมู่บ้านนักประมง อ่า ตรงส่วนหมู่บ้านตรงนี้ก็ให้เขาทำงานโซนนี้ไปครับ เดี๋ยวมันต้องมี งานมาเพิ่มอีกแล้วเนี่ย โซนนี้บวกสาม win rate โอ้โห นี่ไง มีแต่คนอยากเข้าแบบสี่ร้อยแปดสิบแล้ว ใกล้จะห้าร้อยแล้ว <laughs> อีกยี่สิบคนเท่านั้นนะครับ ที่เหนื่อยที่สุดก็คือการหางานให้คนนะครับ เพราะว่าเราต้องหาอย่าง ต้องหางานให้อย่างถูกวิธีนะครับ เราจะเพิ่มมั่วๆไม่ได้ นะ ต้องเพิ่มให้สมดุลนะครับ อันนี้ อันนี้ลบทิ้งเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะ คงไม่มีคนแล้วแหละ ผมแบบ เอาตรงอ่ะ หมดเรี่ยวแรงที่จะเคลียร์แล้ว <laughs> หมดเรี่ยวแรงที่จะเคลียร์ ไม่อยากจะเทคนมาตรงนี้แล้วครับ เพราะว่า โอ้โห ไม่มีอนาคตเลยอะ ส่องมาเจอหิน อย่างเซ็ง เอาไว้อนาคตของอนาคตอาจจะแบบ มาทำทำเลตรงนี้ ทำที่สวยๆ บ้านพักตากอากาศ นะ มีแน่นอนตรงเนี้ย บ้านพักตากอากาศ วิวสวยนะ วิวสวย เออ ตอนนี้เป็นป่าสงวนไปก่อน เป็นพื้นที่ห้ามลุกล้ำ เอ้า โอ้โห ลืมไปเลย ไปเล่นขนออกจากสต็อกหมดครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมีแผนนะครับ ว่าจะสร้าง ตลาดนัดใจกลางเมืองตรงนี้นะครับ เนี่ย ผมได้เรียกได้ว่าทำการปรับปรุงพื้นที่ไว้ระดับหนึ่งแล้วนะฮะ ไง คน ใช้ได้อยู่นะ เหมือนแบบ เดี๋ยวผมจะใส่ดอกไม้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ แต่เอาไว้ก่อน แล้วก็ไอ้ต้นเนี้ยวาง <laughs> ตอนทำแม่งวางโคตรยากเลย เพราะว่ามองทำจิ้มไปอ่ะ ตอนที่เราจิ้มไปมันเป็นต้นเล็กๆอ่ะ มันไม่โตในทันทีนะครับ โอ้โห หาไม่เจอ มันก็เลยอาจจะแบบอาจจะมีเบี้ยวไปบ้างนะครับ ไม่เป็นไร ซุ้มประตูตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่มตรงนี้สักหน่อย เมื่อกี้ร้าน อืมทางเข้าตรงนี้ มีดีไหมอ่ะเปิดให้เข้าแค่หนึ่งสองสาม สามจุดก็พอแล้วนะจริงๆอ่ะอืม แล้วก็ นี่ครับ ใส่เข้าไป เนี่ยบิว <laughs> มันมองไม่เห็นทุกคนมันอยู่เนี่ยแหละมันต้องรอโตก่อนโอ้จิ้มแล้วโตเลยไม่ได้เหรอ พี่จะสมจริงกับเรื่องบางเรื่องที่แบบ เอ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะให้มันเป็น ตลาดนัด ท่ามกลาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองตอนนี้ผมได้รูปปั้น รูปปั้นเจ้าแม่มาแล้วนะครับ ผมจะสร้างรูปปั้นเจ้าแม่ตรงนี้แหละ เสร็จปุ๊บก็จะมีตลาดนะครับตลาดตรงนี้ขายทุกสิ่งอย่างเออ เอาละเดี๋ยวเรามารอชมกัน น่าจะเป็น อี พี หน้านะครับ อ่าเดี๋ยว อี พี หน้าเจอกัน อันนี้ sample ไว้ก่อนเรียกได้ว่าเรียกน้ำย่อยตรงนี้เสร็จแล้วงั้นเหรอ ใส่คนเข้าไปครับเอาใครดีวะโอ week สามแล้วโอเคครับ มาทำตรงนี้ก่อนไม่นานเดี๋ยวโปรโมทได้ ก็ spawn sheep ไปหนึ่ง spawn สาม spawn ได้ด้วยเหรอยังไม่มีคนมาเลย หนึ่งสองสามสี่เขาบอกว่ามาเลยอย่ามาดูถูกกันนะเฟ้ย นะได้ประมาณนั้นครับ เออ ไปดูถูกกันนะแค่นี้ฉันรับไหวอะไรเงี้ย งั้นเราก็ใส่ไป ใส่ <laughs> รับไหวใช่ไหมได้เลยโอ้ เอาจริงเหรอหยุดเถอะโอเคหยุดก็ได้แหม อย่าท้าพี่ขอร้องพี่เป็นคนจริงอ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับว่าน้องแกะเราจะเดินออกนอกไหมเดินออกข้างนอกไหม ผมว่าไม่น่าจะออกนะ เออ ผมเดาไว้เลยไม่ออกหรอก คือมันเกินวงมานิดนึงนะครับ เขาก็จะไม่ออกไปไหนหรอกอยู่แถวนี้แหละดูซิแอะแอะ ร้อง น้องกันใหญ่ พูดแป๊บเดียวขนฟ่วงฟูฟุ้งฟู ทำไมผมพูดขนไม่เคยถูกเลยวะ มันต้องขนอะไรวะขนนุ่มฟูเออผมนึกคำอะไรไป ฟูฟงฟูฟ่องอะไรก็ไม่รู้ขนนุ่มฟูเออ นึกไม่ออกนะครับมีกี่ตัววะเนี่ยตะกี้สปอนมาน่ามัน สิบเอ็ด สิบสองตัวนะครับอ่ะเสร็จอีกแล้วหนึ่งที่ ใส่คนเข้าไปครับอันนี้สปอนมาสัก เจ็ดตัวพอนะเจ็ดแปดตัวพอ อ่ะมันนี่แหละ เยอะเกิน เยอะเกินไม่ดีหรือว่าเดี๋ยวเขาจะไม่เท่าเทียมกันนะอ่ะ เอาให้ร้องขอชีวิตเท่ากันโอเค แกะของผมโคตรเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ออกไปที่ข้างนอกเป็นไงทุกคน หันหน้าเข้าหากันแบบนี้คือแบบโคตรดีเลยครับ สุดยอด นะไม่มีตัวไหนออกไปเที่ยวสักตัว ในที่สุด ในที่สุดก็ลอกก็ลอกอะไรวะก็ล้อมคอก สำเร็จนะครับของตกแต่งอะไรต่างๆค่อยว่ากันนะครับอาจจะมีรูปปั้นอีกสักหนึ่งที่ ตรงด้านหน้านี้เลย เป็นอนุสาวรีย์บ่งบอกว่าถึงแล้วฟาร์มแกะ อ่ะเหลืออีกสิบวันอันนี้ทหารน่าจะ เอายังไม่หายอีกเหรอเอาไปก่อนแล้วกัน ไว้ส่งวันสุดท้ายก็ได้นะ quest ไม่เป็นไรหรอกแล้วก็เบลลี่ผมหมดแล้วนะครับ เบลลี่ผมหมดแล้ว ไม่มีอะไรทำแล้ว ผมสำรวจแผนที่มาแล้วนะครับเหลืออีกจุดเดียวเท่านั้นก็คือตรงนี้นะครับวันนั้นขยายมาเลยแล้วกันนะ เออแล้วก็เนี่ย มาตรงนี้ปุ๊บมันมีขึ้นอันนี้ด้วยครับ อ่า content mineral นะครับประมาณประมาณว่าแบบเหมือนประมาณว่าได้ทรัพยากรในการควบคุมนะครับ ถ้าเกิดเราซื้อพื้นที่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็น่าจะ ได้มาสำรวจเพิ่มนะผมลองซื้อเลยแล้วกัน จัดไปครับ เรียบร้อย ดูซิมีแจ้งเตือนอะไรหรือเปล่าค้นพงค้นพบ ค้นพบแร่ธาตุแห่งใหม่ ว่ายังไงเพื่อน นิ่งเลยเงียบ <laughs> เงียบกริบเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะมีหรือเปล่านะครับ อ้าวอันนี้เสร็จแล้วเหรอแล้วก็ เอาไว้เฮาไว้ข้างในหนึ่งที่อ่ะตรงนี้แล้วกัน บิวไปครับเดี๋ยวเราขยายอันนี้ออก มันแออัดไปนิดนึงตะกี้ โอเคครับก็ อี พี นี้ขอจากไปกับ ฟาร์มน้องแกะแล้วกันนะครับฟาร์มน้องแกะที่ใหม่เออให้ดูน้องแกะ ผู้เรียบร้อย ไม่ออกไปเที่ยวเล่นนะครับผม ก็เดี๋ยว อี พี หน้านะครับเรามาพบกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ Rambo Land นะครับเออตลาดเจ้าแม่นะครับเจ้าแม่ Rambo <laughs> นะครับเตรียมสร้างแน่นอนเจอกัน อี พี หน้านะครับแล้วก็แร่ใหม่ด้วยไม่รู้ว่า Rambo จะไปสำรวจแร่ที่ใหม่หรือเปล่านะครับโอเคครับก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆมานะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับโย่